ອັນນີ້ກໍເປັນທີ່ນ້ອງຫຼ້າມ້ຽນມື້ເຊົ້າເດີ ມ້ຽນມື້ເຊົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ເຮັດວຽກເຮັດງານເຮົາກໍຕ້ອງໃສ່ແຜ່ອັດປາກ.
ເຮລໂລ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແม่ພີ່ນ້ອງເດີຈ້າ ສະບายดี FC ทุกๆ คนเด้อ สบายดี FC พี่น้องชาวลาวเฮา พี่น้องชาวฝั่งไทย แล้วก็พี่น้องต่างประเทศเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับน้องหล้า หรือว่าหล้าสไตล์สาวลาวนั่นเองเนาะ มื้อนี้กะน้องหล้าสิมาเฮ็ดเวียกเฮือนนะทุกคนเอ๋ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเนาะ แต่ว่าทาง สปป. ลาวเฮา อากาศก็เหมือนฝนจะตกนะพี่น้องเอ๋ย เหมือนฝนจะตกนะ ฟ้ามืดครึ้มเลยตอนนี้เนาะ ฟ้ามืดครึ้มเลยจ้า ตอนนี้น้องหล้าก็เลยสิมาเฮ็ดงานประจำเนาะ เวียกงานมื้อนี้กะมีอยู่ว่าเฮาสิมาเมี้ยนฟืนคือเก่านะพี่น้องเอ๋ย เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะฝนตกเด้อ ฟืนของน้องหล้ามันถล่มทลายว่าซั่น <laughs> เพราะว่าลมพายุเข้านะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันว่ามันเป็นหยังจั่งมาเมี้ยนอีกรอบนะพี่น้องเอ๋ย เมี้ยนอีกรอบนะ เพราะว่าตอนนั้นน้องหล้ากะเมี้ยนอีกแล้วเนาะ มื้อนี้กะสิเมี้ยนอีกละพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งสภาพกาญนะว่ามันเป็นหยังจั่งว่ามาเมี้ยนอีก เนื่องจากว่าลมพายุเข้ามาที่ลาวนะ มันเข้ามาที่บ้านน้องหล้า ลมพัดแฮงๆ เลยนะพี่น้องเอ๋ย ลมพัดแฮงขนาด แล้วกะมีฟ้าฮ้องฟ้าเหลื่อม แล้วกะฝนตกนะทุกคน เนื่องจากที่ว่าน้องหล้าบ่ได้ไป บ่ได้ไลฟ์สดหยัง ตอนนี้ก็น้องหล้ามีเหตุผลว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งนำกันเนาะว่ามันเกิดหยังขึ้นเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิไปเบิ่งนำกันเลยจ้าเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยจ้า อันนี้ยังบ่ทันแม่นเด้อ อันนี้แม่นสภาพที่น้องหล้าเมี้ยนมื้อเช้านี่เนาะ ตื่นนอนเช้าแล้วก็มาเมี้ยน เดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งสภาพ นี่ นี่แหละ สภาพโตจริงนะทุกคน <laughs> เพราะว่าลมพัดมันแฮงหลายนะทุกคน มันเฮ็ดให้ฟืนของน้องหล้าโยดลงมาเนาะ อันนี้ก็คือสภาพหน้าการของมันนะทุกคน มื้อนี้ก็ฟ้าก็จะมืดครึ้มเนาะ จะมีเสียงจักจั่นฮ้องนำนะทุกคน เพียงบ่ ยินบ่ เสียงจักจั่นนะทุกคน โคตรโคตรม่วนเลยนะ ความจริงเนาะ มื้อเช้าก็น้องหล้าก็ได้เมี้ยนนิดนึงนะ แต่ว่าน้องหล้าได้พักผ่อน เนื่องจากว่าฝนตกอีกหน่อยนึงนะ มื้อเช้าก็มีการฝนตกอีกเนาะ นี่ก็คือสภาพหน้าการ บ่แม่นโควิดนะ <laughs> เว้าผิดเนาะ นี่คือสภาพหน้าการนะ ของลมพายุที่มาทำลายฟืนของน้องหล้า เบิ่งเอาทุกคน นี่ ถล่มทลายหมดเลยเนาะ สิมาเมี้ยนใหม่ทุกคน สิมาเมี้ยนใหม่ เริ่มใหม่นะ เริ่มจากศูนย์เลยเนาะ เฮาก็สิเมี้ยนยากแน่จักหน่อยเด้อ เพราะว่ามันโยดลงมาเนาะ โยดลงมา เฮาก็สิมาเมี้ยนหม่องใหม่นะ หม่องใหม่ที่ใหม่ เดี๋ยวสิพาทุกคนเบิ่งบรรยากาศก่อน อยู่ที่นาของเฮาเนาะ อยู่ที่หยังเกาะเขาเอิ้น เถียงนาหยังประมาณนี้แหละเนาะ เพราะว่าน้องหล้าบ่ได้อยู่บ้านเนาะ อยู่นา เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนเบิ่งสภาพอากาศเนาะ มื้อนี้ก็จะมีทั้งแดด และกะมีทั้ง ມືດໆນຳນະ ຈັກຈັ່ນກະຮ້ອງແຈດໆແຈດໆຢູ່ທຸກຄົນເນາະ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງສະພາບອາກາດກ່ອນເນາະ ໄປນຳກັນເລີຍຈ້າ.
<laughs>
ລິບສະຕິກ. ດຽວເຮົາກໍມາເບິ່ງເດີ່ນບ້ານຂອງນ້ອງຫຼ້າເດີ. ອັນນີ້ກໍເບື້ອງຫຼັງເນາະ ທາງຫຼັງເດີ ຈະເປັນໂຮງຮຳນະ ມ້ຽນເຟືອງໄວ້ຢູ່ຫັ້ນ ໄວ້ໃຫ້ງົວຄວາຍມັນກິນນະ. ນີ້ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍບ່າຍໂມງນະ ແຕ່ວ່າມັນຈະບໍ່ຄ່ອຍແດດປານໃດເດີມື້ນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກະດອກອີຫຍັງກໍເຂົາເອີ້ນ ກົກອີຫຍັງນີ້ບິມ ຂ້ອຍເບິ່ງຂ້ອຍລືມເລີຍ. ກົກສາມສາເນາະ ກົກສາມສາກຳລັງບານເລີຍຈ້າທຸກຄົນ ດອກກຳລັງບານນະທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ເນາະ ໃບໄມ້ປົ່ງເລີຍນະຊ່ວງນີ້ ປ້າ ມີລົມພັດວອຍໆເລີຍ ສຸດຍອດມາກ.
ເຢັນ.
ສະພາບອາກາດນະຕອນນີ້ເນາະ
ເຢັນ
ເຢັນມາກເລີຍ. ໂອ້ ລົມພັດສຸດຍອດ ສຸດຍອດມາກເລີຍເນາະ. ສຽງຈັກຈັ່ນກໍຮ້ອງເລີຍທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ຄືສະພາບຢູ່ທີ່ຫຼັງບ້ານຂອງນ້ອງຫຼ້າເດີ. ຝົນຕົກມື້ເຊົ້ານີ້. ນີ້ເຮົາກໍມາສຳພາດລູກສາວອີກຄົນໜຶ່ງ ອັນນັ້ນ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ຝົນຕົກບໍ່ເອື້ອຍ?
ແມ່ນ ຕົກໜ້ອຍໜຶ່ງ ຈະໄດ້ຍິນບໍ່? ເອີຍ ເປັນຈັ່ງໃດ ມັນຮ້ອນບໍ່? ເອົ້າ ເຮີ້ຍ <laughs> ນີ້ກໍລູກສາວຂອງສາວຫຼ້າເດີທຸກຄົນເດີ ຝາກເນື້ອຝາກຕົວນຳເດີ <laughs> ນີ້ເດີ ລູກສາວຈຳໝ່ຳນີ້ເດີ ຂີ້ດື້ເດີທຸກຄົນນະ. ກ່ອນເຮົາຊິມາເຮັດວຽກເຮັດງານ ເຮົາກໍຕ້ອງຫຍອກລູກສາວກ່ອນເນາະ ເພື່ອມີກຳລັງໃຈວ່າຊັ້ນ <laughs> ເພື່ອມີກຳລັງໃຈວ່າຊັ້ນເນາະ. ໄປຊ່ອຍແມ່ຂົນຟືນແດ່ລູກ ໄປບໍ່ນະ? ນີ້ ຂີ້ຄ້ານໃຫຍ່ນີ້ມັນບໍ່ໄປໃສດອກທຸກຄົນເອີຍ. ເອົາ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິພາທຸກຄົນໄປເຮັດວຽກເຮັດງານກ່ອນເນາະ. ໄປນຳແມ່ລູກໄປ. ຂີ້ຄ້ານເວົ້າເລື່ອງໄປ
ໄປກ່ອນເດີ. ອົກຫັກໄດ້ຈັ່ງໃດ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເປັນອີຫຍັງກັນ ຢາກອອກ. ຊິມາມ້ຽນອັນເກົ່າທຸກຄົນ ມັນໂດດລົງເນາະ ເພາະວ່າຝົນຕົກເນາະ ລົມພາຍຸເຂົ້ານິດໜຶ່ງນະ ລົມພັດບັກແຮງນີ້ ຟືນຂອງເຮົາກະເລີຍໂຍດລົງມາ ກະເປັນສະພາບແບບນີ້ແຫຼະ. ສະພາບແບບນີ້ແຫຼະຈ້າ. ໃຜວ່າງໆມາຊ່ອຍນ້ອງຫຼ້າເຮັດວຽກແດ່ເດີ. <laughs> ອີມີມາຊ່ອຍແມ່ນະລູກ. ລູກເອີຍລູກ. ອັນນີ້ຄືແບບຝົນມັນຕົກເນາະທຸກຄົນ.
ດຽວເຮົາກະຊິມ້ຽນຄືນເລີຍເນາະ ມ້ຽນໃສ່ນີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກະເປັນທີ່ນ້ອງຫຼ້າມ້ຽນມື້ເຊົ້າເດີ ມ້ຽນມື້ເຊົ້າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເອີຍ. ເຮັດວຽກເຮັດງານເຮົາກໍຕ້ອງໃສ່ແພອັດປາກກ່ອນ <laughs> ໃສ່ແພອັດປາກກ່ອນເນາະ ບໍ່ແມ່ນຢ້ານໂຄວິດມັນໄງນະທຸກຄົນ. ມ້ຽນກັນເລີຍເນາະ. ທີແລກກໍຄືຊິແບບມັນ ນ້ອງຫຼ້າກໍມ້ຽນບໍ່ຄ່ອຍດີຫັ້ນແຫຼະຫັ້ນນະ ມ້ຽນບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດ ແບບມັນເລີຍໂຍດ ລົມພັດໜ້ອຍໜຶ່ງກໍເລີຍແງ່ງໂຍດລົງມາເລີຍ ໃນຄ່ຳຄືນທີ່ແບບມີຟ້າຮ້ອງຟ້າເຫຼື້ອມຫັ້ນລະ. ຄືນນີ້ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄລຟ໌ສົດຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ປາດ ຄືນນີ້ສຽງກົບສຽງຮ້ອງ <laughs> ສຽງກົບສຽງອຶ່ງຮ້ອງສະຫງັ່ນຫວັ່ນໄຫວເລີຍເນາະ. ແຕ່ວ່ານ້ອງຫຼ້າກໍໄດ້ອອກໄປໄຕ່ຢູ່ເນາະ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳນະອຶ່ງค่ะ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງເນາະ ບໍ່ໄດ້ອຶ່ງ ໄດ້ແຕ່ຂຽດກັບກົບປະມານ 10 ກວ່າໂຕ <laughs> ປະມານ 10 ກວ່າໂຕນີ້ແຫຼະ. ນີ້ເຮົາຊິມາເລີ່ມງານເລີຍເດີ ເຮັດງານບ້ານຈ້າ ເຮັດງານໄມ່ໄດ້ຕັງນະເນຍ <laughs> ເຮັດງານບໍ່ໄດ້ເງິນເດີ ອັນນີ້ເດີ. <laughs> ໄປຫາກົບນີ້ ອົກຫັກໄດ້ຈັ່ງໃດ ເຮົາກໍຈະມ້ຽນໄປເລື້ອຍໆນະທຸກຄົນເອີຍ ກວ່າມັນຊິແລ້ວເນາະ ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງງ່າຍໆນະ. ບາງທີກໍມ້ຽນບໍ່ແລ້ວດອກທຸກຄົນເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ ມ້ຽນບໍ່ແລ້ວ ເມື່ອຍກໍພັກຜ່ອນນະ. <laughs> ຖ້າບໍ່ແລ້ວກໍພັກຜ່ອນຈ້າ ຈະບໍ່ມີການບັງຄັບວ່າຊັ້ນ. ແມງຈັກຈັ່ນຊະນິດກໍກິນໄດ້ແຕ່ວ່າ
ແຊບ.
ຮະ?
ແຊບ ກິນໄດ້.
ເຂົ້າຂົ້ວມັນເນາະ.
ຂົ້ວ.
ໂອ້ ຈັກ
ແມງຈັກຈັ່ນຮ້ອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມ່ວນຄັກເລີຍທຸກຄົນຈ້າ. ດຽວໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວເຮົາ
ບັນຍາກາດກໍເຢັນໆ
ເນາະ
ຊື່
ບັນຍາກາດຢູ່ນາເຮົາກໍ
ແບບວ່າຝົນມັນຕົກຂີ້ດິນແລ້ວຫັ້ນນະ ມັນຕົກຮອດຂີ້ດິນແລ້ວ ມັນກໍຊຸ່ມເຢັນ.
ແມ່ນ ມັນຊຸ່ມເຢັນ
ລົມກໍພັດມາ ອັນນີ້
ກໍຢາກໃຫ້ມັນຮອດຍາມເຮັດນາຫັ້ນນະ ຍາມດຳນາ. ມັນຊິມ່ວນ ໄປຫາປານຳຂອນ ເອີຍ ຍັງໄມ່ໃຊ່
ຫາໜໍ່ໄມ້
ໄປຫາປູຫາປາ ຫາໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ຫຸບເອົາ
ຫຸບເອົາ ຫຸບເອົາ ມັນກໍງ່າຍກວ່າໂຕແບບເຮົາຕັດໄວ້ຫັ້ນນະ ເຮົາຊິນໄວ້ຫັ້ນເດ້. ມັນງ່າຍກວ່າ. ໂອ້ໂຫ
ແບບວ່າມັນເປັນຊັ້ນໆ ໃຫ້ຫອບເອົາຫັ້ນນະເນາະ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍຫອບເອົາຂອງລົງມ່ວນໆ ແຕ່ປວດດັງແດ່ມັນເມື່ອຍ.
ຄືວ່າມັນດີກວ່າໂຕນັ້ນ ເພາະວ່າ ຈັ່ງໃດເຮົາໄປກິນຢູ່ໂດະເດີແບມເດີ ຄົນລະປ໋ອງ <laughs> ຄ່າຈ້າງ. <laughs> ອາຈານ ກິນໝາກມ່ວງເນາະ. ໝາກມ່ວງຂາວເອົາມາກິນຈັກໜ່ອຍ ຕຳແຈ່ວ. ເປັນກົບໄດ້ຈັ່ງໃດ ເຮົາປີ້ງອຶ່ງຢູ່.
<laughs>
ຍິ້ມຢ່າສອຍ ຈັກໜ້ອຍຊິສອຍອີກ. ອົກຫັກໄດ້ຈັ່ງໃດ ເຮົາບໍ່ໄດ້ເປັນອີຫຍັງກັນ ນີ້ຢ່າຊິເຮັດນາ ບໍ່ແມ່ນແນວ. ໂອ້ຍ ດູສະພາບ ຕຳໝາກແຕງເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ກໍແລ້ວ ແລ້ວເນາະ ກິນເຂົ້າແລ້ວມື້ເຊົ້ານີ້ກໍອີ່ມ ບັດນີ້ກໍຍັງເຫຼືອຕອນເພນນີ້ ຈະກິນເຂົ້າກັບຫຍັງທຸກຄົນເອີຍ ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ຊ່ຳນີ້ເນາະ ຍັງບໍ່ທັນຮູ້ວ່າຊິກິນເຂົ້າກັບຫຍັງຕອນເພນ. ດຽວເບິດນີ້ເຮົາກະຊິພັກຜ່ອນແຫຼະ. ໂອ້ຍ <laughs> ຖືກໜ້າມັນ. ເຮົາກະຊິພັກຜ່ອນແຫຼະເດີ ເບິດນີ້ເດີ ມ້ຽນເບິດນີ້ກ່ອນນະທຸກຄົນຈ້າ. ດຽວອັນນັ້ນເຮົາກໍຊິປະປະມານຕອນແລງໆ ປະມານ 4-5 ໂມງ ກໍຊິມາມ້ຽນໃໝ່ ເພາະວ່າອັນນີ້ມັນກຳລັງຈັກໂມງວະ 1 ໂມງເນາະ ບ່າຍໂມງໜຶ່ງເນາະ ຫຼືວ່າບ່າຍໂມງນີ້ແຫຼະ.
12 ໂມງ.
12 ບໍ?
ໜ້າຊິແມ່ນເດ້ 12 ມັ້ງ.
ຫຼືວ່າ 12 ນີ້ລະມັ້ງເນາະ ປະມານ
ບ່າຍໂມງ ບາງກະ 12 ໂມງ ບາງກະບ່າຍແຫຼະ ບໍ່ມີດອກ 10 ໂມງ 11 ນະ ບໍ່ມີ ກາຍລະ.
ເຮົາກະຊິພັກຜ່ອນຢ່ອນອາລົມວ່າຊັ້ນເນາະ. ໂອເຄແລ້ວ ດຽວເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປຊື້ດີໂດກັນນະ ໄປກັນເລີຍ ມືກ້ອງໄປ. ມືກ້ອງຍັງຢູ່ໃນຊຸດນອນຢູ່. <laughs> ຍົກ ຍົກ ຍົກມາ. <laughs> ສູຊິກັດມັນເຮັດຫຍັງ? ຕຳຊິຈ໊ະ ຕຳຊິ. ກິນດີໂດກັນເນາະ ເພາະວ່າເຮົາແລ້ວ ແລ້ວນີ້ກໍຄືມືກ້ອງຂອງເຮົາເດີທຸກຄົນ. ເບິ່ງສະພາບໜ້າ <laughs> ມັນຍັງໃສ່ຊຸດນອນຢູ່. <laughs> ກິນດີໂດກັນຄ່ະ. ໂອ້ຍ ມີແຮງແທ້ເດ້ ເຮັດວຽກເຮັດງານແລ້ວກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນຈ້າ. ຕ້ອງຊື້ດີໂດ ແບບວ່າຕ້ອງກິນຂອງແພງນະ ອັນນີ້ຄືແພງສຸດເລີຍ <laughs> ກ່ອງລະ 1000 ກີບ. ອ້າຍ ແຊບ. ຊິແຮນມາເຮັດຫຍັງດຽວນີ້? <laughs> ກິນດີໂດເພີ່ມກຳລັງກາຍວ່າຊັ້ນ ຂອງແພງນະເນີ້ຍ 1000 ກີບເນີ້ຍ.
ແພງສຸດ. ປີໂປ້ແພງແທ້ກະວ່າ 500 ກີບ.
กินแล้วเราก็แค่นี้ละทุกคน โอเคนะ แป๊บนึง โอเคทุกคนจ๋า สำหรับมื้อนี้น้องหล้าก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อ ไผที่มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้น้องหล้าแหน่เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปของน้องหล้านะ อย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อ เพื่อให้แจ้งเตือนนำนะ โอเคเลยจ้า มื้อนี้น้องหล้าก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า มื้อนี้ก็สิขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย